ลูกไพลเขียนโดยน้อยอินทนนท์เล่าโดยพิจิอีพีที่สิบแปดบ้าเด็กสาวหันมาทำตาขวางนั่นน่ะเนื้อกวางทั้งแสนและเคิงเขาอ่อนสุดลงนั่งทันทีเหมือนแลเห็นปฏิหารตุ๊กาตาพูดได้หรือต้นไม้กลายเป็นคนขึ้นมาปรากฏอยู่ตรงหน้าตาของพวกเขาจับอยู่ที่ใบหน้าของเด็กสาวคนนั้น ขณะเดียวกันก็หยิกขาตนเองเพื่อให้แน่ใจว่าตื่นอยู่เต็มตัวไม่ได้หลับหรือฝันไปเธอเธอเธอพูดได้แสอ้าปากตาค้าจะไม่ได้เป็นใบหรือเป็นบ้านี่หล่อนแยง้งแต่แต่เธอเป็นวะใครวะทั้งรูปร่างหน้าตาและเสียงของฉันบอกว่าเหมือนคนพวกนั้นเหรอ นั้นทำไมเธอถึงไม่อยู่ที่นี่ล่ะพ่อกับแม่ฉันถูกว่าอีกกกหนึ่งฆ่าตายแต่ยะสวยนี่เดินทางไปพบฉันหลงอยู่ในป่าคนเดียวก็พามาเลี้ยงไว้แต่เล็กรักเหมือนลูกฉันเป็นชาวเล่าเหมือนอย่างพวกเธอนั่นแหละใครกันยะสวยก็คนแก่ที่พาเธอสองคนมาที่นี่สิแกเป็นคนใจดีเมื่อกี้ฉันขอไว้ ไ่ให้ส่งพวกเธอขึ้นไปที่หมู่บ้านบนแกก็ไม่ส่งอยู่ที่ไหนกันหมู่บ้านบนแล้วจะส่งเราไปทำไมหมู่บ้านบนอยู่เหนือยอดเขาใหญ่ในหุบเขาโนดห่างจากที่นี่ไปเดินทางราวหนึ่งวันหมู่บ้านล่างทุกหมู่ขึ้นอยู่กับหมู่บ้านนั้นจันทาวน้าเป็นใหญ่อยู่เหนือวัดทั้งหลายหมู่บ้านใดปลด้น หรือจับคนได้มาจากไหนจะต้องส่งขึ้นไปที่นันจันทาเลี้ยงดูอิ่มปีพผีมันอยู่สักเดือนสองเดือนแล้วก็จับย่างกินแสนมองดูหน้ารอนยังสงสัยเหมือนพยายามจะอ่านความหมายที่แฝงอยู่เบื้องหลังสีหน้าและในตาคู่นั้นแต่ก็มองไม่เห็นอะไรเธอเธอหมายความว่าฉันกับเขิงเพื่อนของฉันจะปลอดภัยเมื่ออยู่ที่นี่ ถ้าไม่มีใครบอกจันทาหล่อนว่าฉันเองไม่ยืสวยได้มาเมื่อสิบปีก่อนจันทาอยากได้ไปเหมือนกันแต่เสียอ้อนวอนของยสวยไม่ได้จึงให้ฉันอยู่ด้วยยืสวยจะช่วยเราได้ยังไงถ้าจันทารู้เข้าและต้องการตัวเราทั้งสองคนเด็กสาวยืนตัวตรงเป็นสง่ายกมือตกอกเปล่าพลางบอกว่า ฉันชื่อรักกาฉันเองจะช่วยให้พวกเธอรอดตายยังไงกันแสนตั้งกระทูกเราควรจะรู้ป่ะเอาไว้ถึงเวลาทั้งสองคนก็รู้เองหล่อนชี้ให้แสนและเคิงนั่งลงที่แคร่ด้านหนึ่งจัดแจงตักเนื้อต้มในหม้อใส่ภาชนะดินเผาส่งให้เคิงและแสนกินหล่อนบอก ม่เห็นเด็กทั้งสองยังลังเลเนื้อกวางไม่ใช่คนคำแรกที่แสนตักใส่ปากทำให้แทบต้องคายเมื่อปรากฏว่ากลิ่นของมันเหมือนยางสนปนดีปลีแล้วรสก็แปลกเพราะเข้าสมุนไพรแต่เมื่อเคี้ยวต่อไปสักสองสาครั้งจึงรู้สึกว่าวางต้มหรือเนื้อตุนหม้อน,นั้นอร่อยยังหาที่เปรียบไม่ได้มื้อหนึ่ง นับแต่หลงทางเป็นต้นมานอกจากเนื้อกวางและตับไตไส้พุงของมันกับสมุนไพรในหม้อน,นั้นยังประกอบไปด้วยลูกเดือยแล้วเข้าฟางเคียวจนเปลี่ยนเป็นยางข้นคลักเด็กทั้งสองกินเสียจนอิ่มมีพี่มันอย่างสมอยากขณะที่รักกานั่งดูอยู่ด้วยความพอใจ <c oughs> เหมือนกับฉันตอนมาที่นี่ใหม่ๆ หลอนบอกทีแรกก็กลืนเกือบไม่ลงพอนานเข้าก็ชิงไปเองกวางเท่านั้นหรือที่ว่าที่นี่กินกันแสนตั้งกระทุถามมองดูหน้ารักกาด้วยความสนใจว่าเด็กสาวที่สะสวยอย่างหลอนจะได้เคยลิ้มรสเนื้อมนุษย์หรือไม่รักกาเหมือนจะรู้ใจเขาเพราะหล่อนหัวเราะเบาๆขณะที่ตอบ ยะสวยเองเป็นวา้าเผากินคนเหมือนจันทากาับว่าตามยอดดอยในเทือกนี้เหมือนกันแต่เมียกแกเป็นเกาเรีงล่าและชิงชังการทำลายชีวิตมนุษย์ด้วยกันอย่างนั้นแต่ยะสวยและทั้งหมู่บ้านจึงต้องตามใจถึงเมียกแกจะตายไปหลายปีแล้วประเพณีนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลยงั้นเธอก็ไม่เคยกินเนื้อคนกับเขาสิ รากาสันศีรษะเมียตายะสวยไม่เปิดโอกาสให้ครั้งหนึ่งฉันเคยขึ้นไปที่ดอยจันทาขณะที่เขากินเลี้ยงเนื้อคนกันเมียตายะสวยเห็นเข้าถึงกับเป็นลมตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่ได้ขึ้นไปอีกเลยแสงสว่างจากไฟในเต้าส่องต้องหน้ารากาตลอดเวลาที่หลอนพูดข้างนอกออกไป เสียงลมพัดมาตามป่าภัยสิ่งเป็นกำแพงล้อมหมู่บ้านนั้นลั่นเอียดอารอยู่เป็นระยะเขาหน้าของหลอนคิ้วที่โกงขนตาที่งดแก้มและริมฝีปากที่แดงระเรือตลอดจนจมูกน้อยๆอาจจะบอกลักษณะของชาวเมือ่องแม้กระนั้นความเข้มของสีหน้าของในตาที่ดุก็กแสดงว่า ธรรมชาติของป่าและการใช้ชีวิตอย่างว้าทั้งหลายมานานแทกซึมอยู่ในสายโลหิตของหล่อนเพียงใดแสและเคิร์กอาจจะแรกรู้จักหล่อนในช่วงเวลาอันน้อยแม้กระนั้นเพียงอาหารมื้อเดียวผ่านไปและไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขา,เขาออก็อดรู้สึกชอบหล่อนไม่ได้หล่อนเล่าให้ฟังถึงชีวิตดั้งเดิมของหล่อนเท่าที่จำความได้คุณพ่อคุณแม่ของหล่อน เป็นเจ้าของสัมปทานป่าไม้ในเขตแขวงหนึ่งท่านพาล่องแกงมาตามแม่เมยหยุดพักแรมที่ชายหาดแห่งหนึ่งซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านใดๆและนั่นเองเป็นที่ที่ประสบวาระสุดท้ายเมื่อว้าเผ่าหนึ่งเข้าโจมตีจับตัวท่านและลูกแพรไปนับแต่นั้นมาก็ไม่ได้พบหน้าข้าตากันอีกเลยกระทั่งหลอนได้ข่าวจากตายะสวยภายหลัง ถึงจะตากกรรมที่ผู้บังเกิดกล้าทั้งสองได้รับเคราะดีที่เช้าวันนั้นฉันขึ้นไปเก็บดอกไม้เสียบนตะเลิงรากาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดวยไม่ได้นึกฝันเมื่อฉันกลับไปถึงแพรก็เห็นแต่หม้อหายแตกกระจายไม่มีใครอยู่จนคนเดียวความหิวทำให้ฉันท่องเที่ยวเปะปะไป ไม่ได้กลัวสัตว์ป่าเพราะเวลานั้นฉันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรจนกระทั่งตกปลายจึงเจอวากกตยะสวยกับเมียของแกเข้าแกจึงรับเลี้ยงฉันตั้งแต่นั้นมาตอนนั้นฉันเพิ่งหกขวบเดี๋ยวนี้สิบห้าแล้วพวกเธอละ่ะฉันเกิดเคิร์4สิบสี่ขวบทั้งคู่แสนต่อตกลง อ่อนกว่าฉันคนละหนึ่งปีรักาพูดง่ายๆฉันเป็นพี่เธอสองคนเป็นน้องเขิงก้มลงดูสารรูปอันมอมแมมของตัวเองแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองทูรากาพลางหัวเราะส่หน้าไปมาเดี๋ยวไม่พูดว่าอะไรหัวเราะทำไมเสียงรักกาดุขึ้นมาตามนิสยัย <laughs> คนอย่างเธิงมีพี่สาวสวยอย่างนี้ใครจะเชื่อเด็กชายชาวกะเรียงพูดชชาๆระกาได้ฟังก็ถอนใจฮ้คนเราเป็นพี่น้องกันได้ไม่ใช่ท้องเดียวหรือคลานตามกันออกมาแต่นับถือกันงั้นเขิงขอเป็นน้องพี่รักกาแล้วเธอละ เด็กสาวหันไปถามแสนซึ่งนั่งหน้าเสียอยู่ข้างหลังใครบ้างจะไม่อยากมีพี่สาวสวยอย่างนี้แสนตอบฉันมีแต่น้องแล้วก็สนเป็นไฟเรื่องไปมายังไงถึงได้มาหลงอยู่ในป่าจนยัดสวยจับเอาตัวมาได้แสนพยายามอธิบายให้รากาฟังอย่างสั้นๆและรวกับรัดแล้วถามในตอนท้ายว่า ถ้าเราไม่พลัดกับพวกวะที่ลักพาเด็กผู้หญิงคนนั้นมาที่เบึงหญ่หรือไม่แลเห็นควันไฟเดินเข้าไปหาป่านนี้อาจยังหลงอยู่ในป่าหรือถูกว่าพวกนั้นจับย่างกินแล้วก็ได้เวลานี้เรารอดตายแต่จะรอดไปได้นั้นสักเท่าไหร่แล้วทำไงถึงจะหาทางกลับบ้านถูกฉันมีหนทางประกาบอกแต่ระหว่างนี้ อย่าพึ่งดิ้นรนไปดีกว่าหรือดูนี้ว้าทุกยอดดอยออกล่าสัตว์หนีจากที่นี่ไปเจอว้าก๊กใหม่เข้าจะยิ่งเคราะห์ร้ายแสนจำเลืองดูหล่อนอีกนิ่งคิดอยู่สักครู่จึงเอ่ยว่าพี่รักกาชอบหรืออยู่ที่นี่นะเด็กสาวพยักหน้าฉันไม่รู้จะกลับไปหาใครไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเหมือนบะเกือบสิบปีที่นี่เหมือนบ้านใหม่ของฉันเยะสวยรักเหมือนลูกว่าทุกคนก็เชื่อฟังฉันแต่นั่นแหละวันหนึ่งฉันอาจจะต้องหนีไปก็ได้อ้าวทำไมละ่ะอ้าวทำไมละ่ะทั้งแสและเขิงประหลาดใจจันทา เขาจะเอาฉันไปเป็นเมียรเรื่อฝีปากสันสีหน้าบอกความขยักขยแยงเคยเรียกยะสวยไปพูดเรื่องนี้ด้วยหลายครั้งแต่เยะสวยพยายามขัดขวางไว้บอกว่าผิดผีเพราะไม่ใช่คนเผ่าเดียวกันจันทาลังเลใจเรื่องถึงได้เงียบมาชั่วคราวเป็นเมียจันทาไม่ดีหรือพี่รักกา จะได้เป็นใหญ่ในพวกคว้าทั้งหลายที่นี่เขิงถามซื่อเด็กสาวตอบอย่างเปิดเผยที่สุดว่าเป็นเขาไปได้ยังไงนะจันทาแก่คลาวลุงคลาวตาก็ว่าได้กินคนเหม็นสาบสกระปกแล้วก็ฟันหรอตาสตือพ่อของเขิง,งได้เมียคลาวลูกคลาวหลานเหมือนกันเมื่อแม่เขิงตายแล้ว ฉันคงอัดอั้นใจตายระกาตัวสันเทาเมื่อคิดถึงเรื่องนั้นฉันไม่ต้องการแต่งงานฉันยิ่งเด็กพี่รักกาอายุตั้ง15เขิงบอกพวกกะเรียงพวกว่าแต่งงานตั้งแต่อายุ12ขวบก็มีในตาของหลอนมองเด็กชายชาวกะเรียงอย่างขัดเครื่องเราหนะ่า พูดยังกับไม่รักฉันเหมือนพี่เหมือนนอ้องที่ไหนได้พี่สาวเขิงได้ไปเป็นเมียจันทาเขิงก็เป็นใหญ่กว่าพวกนี้เหมือนกันก่อนที่รากาจะทันตอบอะไรต่อไปก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านนอกหล่อนกระซิบเบาๆว่านิ่งๆใครกําลังเข้ามาผู้ที่เข้ามาใหม่นั้นคือยะสวย สีหน้าของแกอิดโรยเหมือนคนป่วยเพิ่งฟื้นค่แกก้าวเข้ามาภายในกระท่อมนั้นแล้วก็นั่งลงที่แคร่ไหลคุ้มก้มหน้าสายตาจับอยู่ที่ไฟในกองโดยไม่ได้มองดูรากาหรือเอาใจใส่ว่านอกจากลูกเลี้ยงของแกแล้วมีใครอยู่ในกระท่อมนั้นบ้างจนกระทั่งรากาเอ่ยขึ้นเร็วปลือด้วยภาษาซึ่งเด็กทั้งสองไม่เข้าใจจนคำเดียว แกจะเงยหน้าขึ้นสันศีษะในตาเต็ไมไปด้วยความปวดร่าแล้วก็ตอบรอนด้วยเสียงต่ำเร็วจนหาวักหาจังหวะไม่ได้เช่นเดียวกันแสนได้ยินเด็กสาวกลั้นใจหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วก็พูดอีกพร้อมด้วยทำมือทำไม้ประกอบเหมือนจะคัดคาแต่ยะสวยได้แต่สันศีษะท่าเดียวสักครู่แกก็ลุกขึ้นและเดินกลับออกไป อะไรกันละกาแสนถามเบาๆอย่าสวยเข้ามาบอกเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกับเธอหรือเด็กดำนั่นที่จะต้องรู้หล่อนถอนใจแต่ฉันเห็นสีหน้าระกาไม่สบายใจเลยเหมือนได้รับทุกจากข่าวร้ายในระกกาบอกว่ารักฉันเหมือนพี่เหมือนนอ้องฉันรักพวกเธอจริงๆ หล่อนยืนยันเพราะตั้งแต่ตกเข้ามาอยู่ที่นี่ไม่มีใครจะพูดภาษาเดิมกับฉันได้ไม่มีใครจะเข้าใจความคิดความอ่านความต้องการของฉันจนกระทั่งได้พบเธอกับเด็กดำคนนั้นงั้นมีเรื่องอะไรทำไมไม่เล่าให้พวกเรารู้ปะแสนรกเราเด็กสาวลุกขึ้นเดินไปมาร,รอบๆหลุมเตาไฟในที่สุด ก็กลับมายืนอยู่ตรงหน้าเด็กชายทั้งสองตกโลงฉันจะบอกให้ฟังถ้าพวกเธออยากจะรู้แต่ช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก